นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station โค้ดส่วนลดประจำเดือนมิถุนายน เอช เอส Mania สิบสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกับพี่เอก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่จบ N B A Finals เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็ได้เบรก สอง วัน ก่อนที่จะเข้าสู่เกม สอง ค่ะ ในเช้าวันจันทร์ เจ็ด โมง และพรุ่งนี้สายๆนะคะ เราทั้งคู่เนี่ยก็จะเตรียมตัวเดินทางไป miami ค่ะ ขอบคุณโอกาสแห่งชีวิตจาก True Vision แล้วก็ N B A มากๆเลยนะคะ และเพื่อนๆเนี่ยที่มี N B A League Pass N B A App อยู่แล้ว หรือถ้าหากว่าใครยังไม่มีนะคะ ตอนนี้สามารถ subscribe ได้ในราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ติดตามชมการพากย์ไทยค่ะเพื่อนๆ เกม N B A Finals นะคะ เกม สาม กับเกม สี่ พากย์สดๆ จากขอบสนามเลยค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายคนน่าจะคิดถึงการพากย์ไทยในแอปแล้วนะคะ
ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ และการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้ของตูนนะคะ ยิ่งพิเศษไปอีกค่ะ เพราะว่านี่เลยค่ะ เพิ่งจะสั่งเคสมานะคะของ Lakers ค่ะ
สวยมาก
โอ้โห เคสใสสวยมากๆ ส่วนของ เอ็น บี เอ เนี่ยเป็น Chicago Bulls นะคะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ
ใช่ครับ
อยากเพิ่มความพิเศษให้กับโทรศัพท์ค่ะ อย่าลืมค่ะ Rhino Shield สั่งได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rhino shield ดอท co ดอท ที เอช เพียงแค่ใส่โค้ดค่ะ twenty-three mania รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิงก์การสั่งซื้อในตูนจะใส่ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างนะคะ ในวันนี้ค่ะเราชิลๆกันติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกกันซะหน่อยค่ะ
ขอเริ่มกันที่การโปรโมท N B A Finals ในยุคปัจจุบันกันสักหน่อยนะครับนั่นคือการเดินทางของถ้วยแชมป์ Larry O'Brien Trophy Tour ในครั้งนี้เนี่ยถ้วยแชมป์ใบนี้เนี่ยเดินทางไปทั่วทุกหนทุกแห่งจริงๆนะครับว่าจะเป็นรายการทีวีหรือว่าเป็นการแข่งขันรถ Indy ไฟว์ฮันเดรด หรือจะเป็นการแข่งขันมวยปล้ำนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีการเดินทางไปที่นิวยอร์กนะครับประชันกับถ้วยแชมป์ของฮอกกี้ที่เรียกว่า Stanley Cup ใช้การเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะครับใช้ subway ซึ่งเป็นการเดินทางที่คนท้องถิ่นเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วพอแฟนๆที่เดินทางใช้ subway นะครับมาพบกับถ้วยแชมป์ปุ๊บเนี่ยก็มีการถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยเดินทางไปที่ Times Square นะครับบริเวณ Father Duffy Square มีการเดินขึ้นไปแล้วก็ตั้งถ้วยแชมป์ทั้งสองใบเนี่ยนะครับไว้ที่บนบันไดสีแดงที่เป็นบูธขายของตั๋วโอเปร่าที่เรียกว่า ที เค ที เอส เนี่ยแหละครับ Times Square เนี่ยถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวหลักจริงๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสู่นิวยอร์กหรือว่าแฟนๆที่เดินทางมาอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นคนท้องถิ่นก็ตามพอมาเห็นถ้วยแชมป์สองใบนี้ปุ๊บเนี่ยยังไงก็ต้องมาเข้าแถวขอถ่ายรูปคู่นะครับแล้วก็มีการโพสต์กันเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นก็มีการเดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Cat Delicatessen เป็นร้านอาหารที่ขายแซนด์วิชนะครับเนื้ออบใส่เครื่องเทศชื่อดังเหลือเกินของนิวยอร์กตั้งมากว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีนะครับเป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์ชื่อดังมากมายเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เป็นหนังขึ้นชื่อนะครับนั่นก็คือเรื่อง When Harry Met Sally เป็นหนังยุค nineties น้องๆหลายต่อหลายคนอาจจะไม่ทัน เขาก็เอาถ้วย Larry O'Brien Trophy ใบนี้เนี่ยนะครับไปตั้งคู่กับ Stanley Cup แฟนๆหลายต่อหลายคนที่เข้ามารับประทานอาหารรวมไปถึงเชฟเนี่ยก็ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยนะครับกลายเป็นธีมของหนังนะครับแต่ใช้ชื่อว่า When Larry Met Stanley แทน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเดินทางไปต่อนะครับไปต่อกันที่ Yankee Stadium สนามเบสบอลของนิวยอร์กยังกี้มีการเดินทางไปที่ The Edge นะครับเอาถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ เนี่ยไปวางบน Outdoor Sky Deck ที่สูงที่สุดในซีกโลกตะวันตกตั้งอยู่บริเวณฮัดสันยาร์ดเนี่ยแหละครับการเดินทางของถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพวกเขายังเดินทางไปที่การแข่งขันกอล์ฟ พี จี เอ ที่โอ๊คฮิลล์ไปประชันกับถ้วยแชมป์ของ พี จี เอ เนี่ยนะครับที่เรียกว่า The Wanamaker มีการถ่ายรูปประชันกันสวยงามมากๆ และก็ยังมีการเดินทางข้ามไปที่ แอล เอ นะครับไปที่สนามเบสบอลของ แอล เอ Dodger Dodger Stadium นั่นเอง เดินทางไปที่ The Greek Theater นะครับโรงละคร Outdoor ของ แอล เอ เนี่ยแหละ และไหนจะไปที่ชิคาโกอีกนะครับไปตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าสนามของชิคาโกคับสนามเบสบอลชื่อดังของเมือง และพอมาถึงชิคาโกไม่เดินทางไปที่ United Center สนามของชิคาโกบูลส์ได้ยังไงครับ พวกเขาก็มีการเอาถ้วยแชมป์ทั้ง หก ใบของชิคาโกบูลส์เนี่ยมาตั้งอยู่บริเวณหน้ารูปปั้นของไมเคิลจอร์แดน แล้วก็มีการถือถ้วยแชมป์ใบนี้เนี่ยแหละครับเดินมองไปมองมาอยากจะมีถ้วยใบที่ เจ็ดเหลือเกิน การเดินทางของถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พวกเขายังมีการไปร่วมเปิดตัวหนังใหม่ White Man Can't Jump ที่เอามาสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีการไปร่วมงานฟอร์มูล่าวันที่ miami กลางปี หรือจะให้นางงามนะครับมิสอเมริกาเนี่ยมาถือถ้วยแชมป์มีการถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีอีกมากมายหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับ ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการขึ้นเครื่องบินนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอยู่บริเวณ ห้าพัน ฟุตนะครับที่เมือง denver แล้วก็ให้คนกระโดดพร้อมกับถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ ดิ่งลงมาครับลงมาถึงพื้น มอบถ้วยให้กับนักข่าว อี เอส พี เอ็น ชื่อดังนะครับมาริกาแอนดรูเอาขึ้นรัดเข็มขัดใส่รถมานะครับมีมีคนนำมาเลย เดินทางมาถึงสนามบอลอารีนาของ denver nuggets อย่างสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เอาเข้าเข็นเข้าไปในสนามครับถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ เนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ miami ต่อนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเกมเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ การแข่งขันย้ายไปที่ miami เนี่ยก็ต้องเอาถ้วยตามไปด้วยนะครับพอกลับมาที่ denver อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องตามจนกว่าจะมีคนที่คว้าแชมป์ได้นะครับนั่นถือว่าเป็นที่สิ้นสุด สิ่งที่พวกเรารายงานไปนี่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการตลาดขั้นสุดยอดเหลือเกินของ เอ็น บี เอ ไม่ว่าถ้วยแชมป์จะไปโผล่ที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Times Square ที่เต็มไปด้วยผู้คนนักท่องเที่ยวคนท้องถิ่น หรือว่าจะเป็นรายการทีวี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายภาพมีโอกาสโพสต์เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าจะมีสักกี่ร้อยล้านคนทั่วโลกที่จะเห็นว่าถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ เนี่ยไปโผล่อยู่ที่ไหน อย่างน้อยก็ต้องมีคนเห็นบ้างแหละครับนี่คือสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาทำการตลาดออกมานะครับ Larry O'Brien เนี่ยมาจากชื่อของ Commissioner คนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นะครับ เอ็น บี เอ เนี่ยมี Commissioner ทั้งหมด ห้า คนนะครับอดัมซิลเวอร์เนี่ยถือว่าเป็นคนปัจจุบันคนที่ ห้าสำหรับถ้วยแชมป์ใบนี้เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับหลังจากที่เดวิดสเติร์นเข้ามารับหน้าที่แทนแลรี่โอไบรอันเนี่ยแหละครับเขาก็บอกว่าจะตั้งชื่อถ้วยแชมป์ใบนี้เนี่ยตามชื่อของแลรี่โอไบรอันถือว่าเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผลงานต่างๆที่แลรี่โอไบรอันทำให้กับ เอ็น บี เอ มาโดยตลอดนะครับซึ่งพวกเราก็เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องได้ยินชื่อรางวัลอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเดวิดสเติร์นบ้างเป็นอดัมซิลเวอร์บ้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติซึ่งกันและกันกับผลงานต่างๆที่ commissioner เหล่านี้เนี่ยเขาทำให้กับ เอ็น บี เอ มาโดยตลอดนะครับ
เราไปต่อกันที่ Miami Heat กันนะคะ หลังจากที่แพ้ NBA Finals เกมแรกเมื่อวานค่ะ ตอนนี้พวกเขาก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะได้กำลังเสริมอย่างไทเลอร์ฮีโร่กลับมาลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีมหรือไม่ หลังจากที่ตอนแรกนะคะ ทางไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยค่ะก็ตั้งใจจะกลับมาในช่วงเกม สาม แต่ว่าล่าสุดทางทีมแล้วก็เจ้าตัวกำลังเตรียมทำการประเมินนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งถึงความเป็นไปได้ที่จะกลับมาในช่วงเกม สอง ที่จะมีขึ้นในเช้าวันจันทร์ เจ็ดโมงนี่แหละค่ะ จะเป็นไปได้หรือไม่ต้องรอดูการซ้อมใน สอง วันนี้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าหากว่ากลับมาในเกม สอง ไม่ได้จริงๆนะคะยังไงไทเลอร์ฮีโร่เนี่ยก็กลับมาในช่วงเกม สาม อย่างแน่นอน ตอนนี้ค่ะ Miami Heat เนี่ยต้องการพลังในการทำแต้มเล่นเกมบุกนะคะ ทั้งการลุยเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษมากๆ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าถ้าหากว่า Heat เนี่ยได้ไทเลอร์ฮีโร่กลับมาลงสนามทำการแข่งขันต้องช่วยในจุดนี้ได้ไม่มากก็น้อย เรามารอติดตามชมกันนะคะ
ไปตามข่าวจามอแรนกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่เงียบไปนานตั้งแต่ที่มีเหตุการณ์ไลฟ์สดและมีปืนในครอบครองเป็นครั้งที่สองโดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีสาระเลยนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในช่วงก่อนเข้า NBA Finals เกมหนึ่งนะครับอดัมซิลเวอร์ Commissioner ของ เอ็น บี เอ เนี่ยจะมีการ address พูดถึงการแข่งขัน NBA Finals นี่ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขัน NBA Finals ในทุกๆปีระหว่างที่เปิดโอกาสให้สื่อได้ตั้งคำถามนะครับหนึ่งในคำถามที่บรรดาสื่อถามอดัมซิลเวอร์ก็คือเรื่องของจามอแรนเนี่ยแหละว่าจะมีการลงโทษยังไงการสืบสวนการสอบสวนต่างๆเนี่ยออกมาเป็นยังไงตัวของอดัมซิลเวอร์ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าการตรวจสอบการสืบสวนทุกอย่างของจามอแรนเนี่ยใกล้สิ้นสุดแล้วรวมไปถึงการตัดสินใจบทลงโทษต่างๆในครั้งนี้ด้วยเพียงแต่ว่าตัวเขาแล้วก็สมาพันธ์ผู้เล่นเนี่ยคิดเหมือนกันนะครับว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับนักกีฬาที่กำลังทำการแข่งขันในซีรีส์ NBA Finals ถ้าเกิดมีการประกาศบทลงโทษต่างๆของจามอแรนออกมาเนี่ยนะครับพื้นที่ข่าวต่างๆเนี่ยก็จะเทไปหาจามอแรนด้วยซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแบบนั้นครับนี่คือสิ่งที่อดัมซิลเวอร์เขาออกมาบอกดังนั้นเนี่ยหลังจากจบ NBA Finals ไม่นานนะครับตัวของเขาจะมีการประกาศการลงโทษจามอแรนอีกครั้งหนึ่งและตัวของเขาก็ยังบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางทีม Memphis Grizzlies เองเนี่ยก็มีการลงโทษห้ามมายุ่งเกี่ยวกับ เอ็น บี เอ ห้ามมายุ่งเกี่ยวกับทีมดังนั้นจะช้าอีกนิดนึงเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้นย้อนกลับไปเหตุการณ์ครั้งแรกของจามอแรนเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงมีนาคมนะครับในตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการตรวจสอบมีการพูดคุยกันแล้วเนี่ยทาง เอ็น บี เอ ก็ตัดสินใจลงโทษจาห้ามทำการแข่งขันทั้งหมดแปดเกมซึ่งแปดเกมเนี่ยบรรดาสื่อและก็แฟนๆส่วนมากเนี่ยต่างก็มองว่ามันช่างน้อยนิดเหลือเกินมันเลยอาจจะทำให้จาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหน่วงอะไรก็เลยมีการทำซ้ำอีกดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยยังไงก็ต้องหนักกว่าครั้งแรกแน่นอนนะครับบทลงโทษแต่ถ้าเกิดถามว่าจะโดนลงโทษสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินคิดว่าอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดเกมอย่างแน่นอนการที่โดนอย่างน้อยสิบเจ็ดเกมนะครับนั่นหมายความว่าตัวของเขาจะมีโอกาสลงสนาม หก หกสิบห้า เกม หกสิบห้า เกมเนี่ยจะเท่ากับจำนวนเกมขั้นต่ำนะครับที่มีการตกลงกันใหม่ในข้อตกลงผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่า Collective Bargaining Agreement สำหรับนักกีฬาที่จะมีสิทธิ์รับรางวัลส่วนตัวนะครับที่เป็นเกียรติว่าจะเป็น เอ็ม วี พี ผู้เล่นเกมรับแห่งปีผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องลงอย่างน้อย หกสิบห้า เกม นี่ถือว่าเป็นการลงโทษอย่างน้อยนะครับ สิบเจ็ด เกมเนี่ยอาจจะมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดพูดถึงบทลงโทษที่มีเรื่องของปืนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า นะครับน้องๆหลายต่อหลายคนอาจจะไม่ทัน แต่สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามบาส เอ็น บี เอ มาโดยตลอดยังไงก็ต้องทราบข่าว เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่ดังแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับกิลเบิร์ตอารีนัสนักกีฬาของทางทีมเนี่ยมีการพกปืนเข้าไปสู่ห้องพักนักกีฬาใน locker room เลยนะครับแล้วก็มีการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมทีมด้วย ในท้ายที่สุดทาง เอ็น บี เอ โดยเดวิดสเติร์นที่เป็น commissioner ในตอนนั้นเนี่ยนะครับลงโทษกิลเบิร์ตอารีนัสห้ามทำการแข่งขันทั้งหมด ห้าสิบ เกม ดังนั้นเนี่ยเรามาติดตามชมกันนะครับว่าในท้ายที่สุดอดัมซิลเวอร์จะประกาศบทลงโทษของจามอแรนกี่เกม และจะโดนอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกัน
เราไปตามข่าว Boston Celtics กันซะหน่อยนะคะ หลังจากที่ตกรอบนัดชิงสายที่ผ่านมาสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆบาสทั่วโลกเลยนะคะ หลายๆคนหลายๆฝ่ายเนี่ยก็จับตามองดูค่ะการเปลี่ยนแปลงของ Boston Celtics โดยเฉพาะในตำแหน่งหัวหน้าโค้ชแต่ล่าสุด Brad Stevens ประธานฝ่ายบาสของทางทีม Boston Celtics ก็ได้ออกมาไขข้อสงสัยของทุกคนแล้วนะคะ ว่าโจแมสซูล่าจะยังคงเป็นหัวหน้าโค้ชของ Boston Celtics ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และตัวเขาเองเนี่ยก็จะหาผู้เล่นมาเสริมให้กับโจช่วยงานโจให้จงได้เลยค่ะ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยมองกันดีๆแล้วนะคะโจแมสซูล่าเขาเข้ามาแทนอิเมอุโดกาที่ประพฤติผิดทางวินัย แล้วก็โดนลงโทษไป ตัวเขาเองมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยแล้วก็เตรียม training camp น้อยมากๆเลยทำให้งานทุกอย่างเนี่ยยิ่งยากไปสำหรับตัวเขาไหนจะความกดดันความคาดหวังจากแฟนๆบาสทั่วโลกในการคว้าแชมป์ของ Boston Celtics แต่เขาก็สามารถพาทีมเอาชนะได้ ห้าสิบเจ็ด เกม และก็เป็นที่ยอมรับของนักกีฬาทุกคนในทีม ถึงแม้ว่า Boston Celtics จะแพ้ต่อ Miami Heat แล้วก็ตกรอบไปนะคะ แต่นักกีฬาเนี่ยก็ออกมายอมรับโจแมสซูล่าในวัย สามสิบสี่ ปีค่ะ ประสบการณ์ในการโค้ชเนี่ยก็น้อยกว่าสุดยอดโค้ชหลายคนในตอนนี้มากเลย แต่ว่าบราสตีเวนค่ะก็เลือกที่จะเดินหน้าแล้วก็ไว้ใจโจต่อไป Boston Celtics ยังคงมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสัญญาของเจเรนบราวน์กับแกรนท์วิลเลียมค่ะรวมไปถึงเรื่องที่เพย์ตันพริชเชตเนี่ยออกมาร้องขอให้ทางทีมเทรดตัวเขาในช่วงปิดฤดูกาลนี้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกค่ะว่าไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามทำการแข่งขันเท่าที่ควร เรามารอติดตามชมกันนะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลค่ะว่า Boston Celtics จะเดินหน้าไปอย่างไรต่อไป
พอพูดถึงเรื่องของหัวหน้าโค้ชเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยหลายต่อหลายทีมใน เอ็น บี เอ เนี่ยก็มีการประกาศหัวหน้าโค้ชกันอย่างต่อเนื่องเลย หลังจากที่ได้มีการไล่โค้ชคนเก่าออกกันเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอย่าง Detroit Pistons นะครับที่ประกาศตกลงสัญญากับมอนตี้วิลเลียมด้วยสัญญา หก ปี เจ็ด สิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญนะครับถือว่าเป็นสัญญาที่มีมูลค่ารวมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของหัวหน้าโค้ชแล้วนะครับตัวของมอนตี้วิลเลียมเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่แทนเดเวนเคซี่นะครับที่ก้าวลงจากตำแหน่งแล้วก็ไปอยู่ฝ่ายบริหารแทนนะครับเขาถือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ สามสิบเจ็ด ในประวัติศาสตร์ของทีม Detroit Pistons ตอนแรกที่ตัวของมอนตี้วิลเลียมเนี่ยเขาโดน Phoenix Suns ไล่ออกมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวก็ตั้งใจว่าจะเบรกพักสักปีหนึ่งหรือว่าสักฤดูกาลหนึ่งแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่พอมันมีโอกาสแบบนี้เข้ามาเนี่ยนะครับตัวของมอนตี้วิลเลียมเลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยเบรกก็แล้วกันเพราะว่ามูลค่าสูงเหลือเกินนอกจากจะได้รับสัญญาก้อนโตแล้วเนี่ยนะครับตัวของมอนตี้วิลเลียมยังคงต้องได้รับเงินที่เหลืออยู่ในสัญญาของตัวเขากับ Phoenix Suns มูลค่ารวมกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับไปไปมาๆเนี่ยโอ้โหรับเกือบร้อยล้านเหรียญเลยนะครับ Detroit Pistons ในตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมนะครับในช่วง เจ็ด ฤดูกาลหลังสุดทีมของพวกเขาไม่สามารถที่จะชนะได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยการที่เอาตัวมอนตี้วิลเลียมเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชเนี่ยถือว่าลงตัวแล้วก็เหมาะสมมากๆนะครับได้ของดีเหลือเกินเขาเหมาะกับนักกีฬาที่กำลังจะอยู่ในการพัฒนาแบบนี้นะครับในการสร้างทีมทำให้รากฐานเนี่ยแข็งแกร่งเพื่อนๆลองมองย้อนกลับไปนะครับในสมัยที่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ใน Phoenix Suns ทำให้ทีมเนี่ยชนะรัวๆเลยนะครับจาก สิบเก้า เกมเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น สามสิบสี่ เกมแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะยังไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เราเห็นการเติบโตเห็นการพัฒนาอย่างชัดเจนมากๆเลยการร่วมงานของมอนตี้วิลเลียมกับเคทคันนิงแฮมกับเจมส์ไวส์แมนแบบนี้หรือว่าจะเป็นเจเดนไอวีนะครับเรียกว่าน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับผลงานของ Detroit Pistons ในฤดูกาลที่จะถึงนี้พอพูดถึงมอนตี้วิลเลียมนะครับเราไปต่อกันที่ Phoenix Suns เพราะว่าล่าสุดเขาตกลงสัญญากับแฟรงค์โวโกห้าปี สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านเหรียญนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของ Phoenix Suns เป็นที่เรียบร้อยแฟรงค์โวโกก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทนมอนตี้วิลเลียมที่โดนไล่ออกไปนะครับเขากลายเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ ยี่สิบเอ็ด ในประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns สาเหตุหลักสำคัญที่ทางทีมตัดสินใจเอาแฟรงค์โวโกเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยแหละครับเขาถือว่าเป็นโค้ชที่ขึ้นชื่อในการเล่นเกมรับย้อนกลับไปในสมัยที่เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับเพเซอร์สที่มีพอลจอร์จเป็นตัวชูโรงเขาสามารถนำทีมเข้าสู่นัดชิงสายนะครับสองปีติดไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ในฐานะทีมที่มีการเล่นเกมรับในภาพรวมอันดับหนึ่งของลีกหรือจะเป็นการพา แอล เอ Lakers เป็นแชมป์ เอ็น บี เอ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับตอนนั้นการเล่นเกมรับในภาพรวมของ แอล เอ Lakers ก็คือ top สามของลีกและเมื่อได้หัวหน้าโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งต่อไปที่จะต้องหันไปมองนั่นคือเรื่องของผู้เล่นเพราะว่าทางทีมได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าเควินดูแรนต์กับเดวินบุ๊กเกอร์สองคนตัวหลักตัวชูโรงเนี่ยมันไม่พอจริงๆมันจะต้องมีองค์ประกอบที่ดีกว่านี้นะครับไหนจะเป็นเรื่องการพิจารณาสภาพร่างกายของคริสพอลแม้ว่าศักยภาพในการเล่นของตัวเขาจะตกลงแต่ก็ยังคงมีค่ากับทีมปัญหาของคริสพอลคือสภาพร่างกายเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการบาดเจ็บในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยมันส่งผลในภาพรวมของทีมขนาดไหนและยังมีเรื่องต้องพิจารณาเกี่ยวกับเดียงเดรเอตันอีกนะครับจะลองให้เขาเล่นภายใต้การเป็นโค้ชของแฟรงค์โวโกก่อนหรือเปล่าจะมีการดึงศักยภาพของเอตันเพิ่มขึ้นมาได้ไหมจากแฟรงค์โวโกหรือว่าจะตัดสินใจเทรดทันทีเลยในช่วงปิดฤดูกาลนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง Phoenix Suns จะต้องพิจารณาอย่างหนักเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับหลายต่อหลายทีมที่ไล่โค้ชคนเก่าออกเนี่ยก็ทยอยได้โค้ชคนใหม่แล้วแม้ว่าชื่อเนี่ยจะ ซ้ำๆแล้วก็คุ้นหน้ากันอยู่แล้วก็ตาม อย่าง Houston Rockets เนี่ยก็ได้อิเมอุโดกานะครับ ทาง Milwaukee Bucks ก็ได้เอเดรียนกริฟฟินนะครับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส ก็ได้นิกเนิร์ส Detroit Pistons ก็ได้มอนตี้วิลเลียม Phoenix Suns ก็ได้แฟรงค์โวโกเข้ามาทำให้ตอนนี้เหลือเพียง Raptors ทีมเดียวนะครับที่ตำแหน่งหัวหน้าโค้ชยังคงว่างอยู่ ในบรรดาชื่อที่พวกเราพูดมานี่นะครับยังคงเหลืออยู่ สอง ชื่อที่ตกหล่นอยู่นั่นคือ Doc Rivers กับ Mike Budenholzer นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าในท้ายที่สุด Raptors เนี่ยจะตัดสินใจเอาใครเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ อาจจะเป็นหนึ่งใน สอง คนนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอย่างสตีฟเนชที่ล่าสุดก็มีการสัมภาษณ์พูดคุยกันอยู่นะครับตำแหน่งหัวหน้าโค้ช เอ็น บี เอ เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่ใครอยู่ดีจะเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชได้ง่ายๆ จะต้องมีประสบการณ์นะครับดังนั้นจึงอย่าแปลกใจ ที่ทำไมก็วนไปวนมาก็เห็นชื่อคุ้นชื่อคุ้นหน้ากันแบบนี้ นี่คือสิ่งที่แต่ละทีมเนี่ยก็จะต้องเน้นเฟ้นหานะครับคนที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวที่สุดกับทีม ส่วนมากแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องตัดสินใจให้เสร็จก่อนที่จะถึงการ draft ที่จะเกิดขึ้นหลังจากจบ NBA Finals นะครับเรียกว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งกับทีมใหม่ตั้งแต่การ draft มาเลย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะรายงานให้ทุกคนทราบนะครับ
และนี่ก็คือข่าวข่าวรอบๆลีกค่ะ เจอกันที่ miami นะคะ เราทั้งสองคนเนี่ยสัญญาว่าจะเก็บคอนเทนต์มาฝากแฟนบาสชาวไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆรับชมการพากย์ไทยค่ะ NBA Finals พากย์กันสดๆ ขอบสนามเลยเกม สาม กับเกม สี่ ค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือ จี ดี ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตื่นเต้น
เต็มตัว